วัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน หกเจ็ด นะคะ เพิ่งไปเด็ดผลิตผลจากสวนมาค่ะเพื่อนๆ แตงกวาเอามาสองลูกเดี๋ยวจะไปมาร์กหน้าตอนคืนค่ะ ส่วนอันนี้เขาบอกว่าถ้าคั่วมีลักษณะแห้งแบบนี้ก็คือเก็บได้เลย นี่น่าจะเกินกำหนดแล้วค่ะเนี่ย เขาบอกว่าเก็บได้เลยนะคะเพื่อนๆ ก็มาชมด้วยกันค่ะผลิตผล น่าจะเคยรีวิวไปแล้วตอนที่ปลูก แต่ยังอาจจะยังไม่ได้โพสต์ ไม่รู้ผ่านไปนานแค่ไหนนะคะ ดูได้ลูกแค่นี้แหละเพื่อนๆ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลย เป็นแบบเตรียมดินตั้งแต่ตอนแรกก็คือใส่ขี้วัวขี้ควายลงไปปุ๋ยคอกค่ะ เตรียมดินไว้แล้วก็ข้างล่างก็เป็นพวกเศษใบมงใบไม้ เศษผัก ที่เอารองก้นหลุมไว้แล้วก็เอาดินที่ผสมมูลสัตว์ก็โรยลงไปข้างหน้า หนาพอสมควรนะคะ เสร็จแล้วก็หมักคลุมด้วยใบตองแห้งทิ้งไว้ประมาณครึ่งเดือนหรือเดือนหนึ่งแล้วแต่นะคะ แล้วเราก็ถึงจะเอาต้นกล้าของเราลงไปปลูก ไม่แน่ใจว่าพันธุ์เขาเล็กหรือเปล่าหรือว่า เพราะว่ามันไม่สมบูรณ์เดี๋ยวจะรีวิวตอนผ่าให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ บังเอิญว่ายังมีตู้แตงโมในตู้เย็นอยู่ที่ซื้อมา แต่อันนี้ก็พอเด็ดมาแล้วส่วนใหญ่เขาก็ไม่ผ่าทันที ก็รอก่อนนิดนึงนะคะ ให้เขาลืมต้นก่อนแล้วกันนะคะ จะมีเอ่อหนูดีอะค่ะ เคยดูของหนูดีวานิสา เขาก็เอาเนี่ยแตงกวาที่เด็ดจากสวนใหม่ๆหั่นบางๆ แล้วก็ใส่น้ำดื่ม ก็บอกว่าจะมีกลิ่นหอมของแตงกวา แล้วก็ได้วิตซีด้วย เดี๋ยวจะลูกหนึ่งจะลองทำแบบนั้นนะคะ อีกลูกหนึ่งจะไปมาร์กหน้า โอเคค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ หั่นแช่น้ำแล้วค่ะ หอมมากค่ะ ได้กลิ่นไหมคะ เฟสสุดๆ เดี๋ยวพอดื่มน้ำเสร็จก็จะเคี้ยวเนื้อทานนี่เริ่มแก่แล้วนะคะ แต่แบบกลิ่นเขาหอมมากเลยค่ะเพื่อน ลูกหนึ่งนะคะ ก็แช่ใส่ พอตอนเราลงมันก็มีฟองนิดๆนะคะ แสดงว่ามีสารบางอย่างออกมาจากแตงกวา อู้ มีประโยชน์จริงๆค่ะ ดิฉันก็แช่น้ำเย็น แนะนำเลยนะคะ แต่เราต้องมั่นใจว่าแตงกวาเราเป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะได้รับสารเข้าไปค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ปอกเปลือก โอเคค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาผ่าแตงโมแล้วนะคะ หลังจากเด็ดมาวันที่สอง ดูว่าแดงไหมค่ะ โอ้ยตื่นเต้นจังเลย ตื่นเต้นจังเลยค่ะ วู้เพื่อนเพื่อนเพื่อนดูซะก่อน อุ้ยพันธุ์นี้ดีนะคะเนี่ย วู้สุดยอดไปเลยค่ะเพื่อนๆ ดูซะก่อนเพื่อนๆ ฉ่ำมากค่ะ ว้าว เดี๋ยวจะขอชิมนะคะเนี่ย ว่าเป็นยังไงเพื่อนๆ ตื่นเต้นมากแตงโมลูกแรกของครอบครัวที่ใหญ่ขนาดนี้ อู้มีเม็ดด้วยค่ะ ว้าว ว้าว ขอชิมแล้วนะคะ อืม ไม่หวานเลยเพื่อน คือพูดง่ายๆหวานน้อยค่ะ หวานแบบสุขภาพดีหวานน้อยค่ะ อาจจะอาจเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเร่งหวานอะไรด้วยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะเนี่ย หวานน้อยกว่าลูกเล็กลูกนู้นที่เคยผ่าไปรอบนั้นน่ะ ที่เนื้อลูกเล็กมากแต่ว่าเนื้อก็แดง แต่อันนั้นน่ะหวาน คนละพันธุ์กันนะคะ วอเตอร์เมลอนของเราค่ะเพื่อนๆ ว้าว น่าอร่อยจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวให้หาพันธุ์มาปลูกใหม่นะคะ Enjoy ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ